อ๋อ
เข้าใจไหมต้องฟังให้ดีก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่งานที่ชอบเท่าไหร่
อืม
อาจจะเป็นงานแต่เงินดีแต่อาจจะไม่ใช่งานที่ไปถึงแล้วถามเขาดีๆว่า งานอะไรกันแน่
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าไปถึงแล้ว ได้เงินดีแต่อาจจะไม่ใช่งานที่ ที่เราอยากไป
ชอบ ค่ะ
เราอยากทำ
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
เออแต่ต้องยอมรับจุดนี้ก่อนว่าถ้าไปแล้วนะมันอาจจะไม่ใช่งานที่
อืม
คุยกันไว้หรือที่พูดกันไว้นะอันนี้คือพอพอเตือนก่อนข้อแรกเลย
อืม อ๋อ
เออจะเป็นเช่นนั้น
อืม
และผู้หญิงคนนี้นะเขาเรียกว่า มีผัวไม่ได้ ลูกของเจ้านะ มีผัวแล้วต้องได้หย่าร้าง
อืม
จะเป็นแบบนั้น ดวงเขาเรียกว่าดวง ดวง เอ่อ ภาษาคนเขาจะเรียกว่า ดวงอยู่กับใครแล้วร้อนน่ะ
ลองกินผัว
โน
เอออยู่อยู่กับใครแล้วจะร้อนไม่ได้อยู่กับใครอย่างนี้เออ
อ๋อ ทำยังไงจะแก้ได้
แก้ไม่ได้แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่ว่าไม่มั่นคงกับใครง่ายๆ
อืม
เข้าใจไหมเออถ้าไม่ชอบกูก็
จริง
ทิ้ง ด้วยเขาเป็นคนสวยด้วยเข้าใจไหมเขาเป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดีด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
และเขาก็เลือกได้สวยเลือกได้นะเข้าใจไหมถ้าไม่ชอบก็ไปอย่างนี้นะไปเลยมึงจะไปหาใครก็ไปกูไม่ได้สนใจมึงหรอกอย่างนี้เออ
ค่ะ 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 แต่แฟนนั้นรักจริง
รักจริง
อยู่ปัจจุบันนี้
เขาเรียกว่าเป็นคนโง่แฟนน่ะ
อ่า
เป็นคนซื่อๆ
อืมแฟนเดี๋ยวนี้นะ
เออ เออปัจจุบันนี้น่ะซื่อมากซื่อ
อืม อืมชื่อ
มันเรียกไปไหนต้องไปกูซี้มึงไปมึงต้องไปอย่างนี้น่ะ
อืม <laughs> และก็เป็น เนื้อคู่กันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าเกิดเขาเดินทางลูกสาวจะเดินทางได้อีกผัวนะ
<laughs> ได้ร่ำรวยไหม
ก็ดีอยู่นะแต่ว่าต้องต้องฟังพอพูดก่อนว่างานที่เขาจะไปนี่นะอาจจะไม่ใช่งานที่เขาชอบ
เออ ค่ะ
แต่ว่าไปแล้วจะได้ทรัพย์
อืมได้
แล้ว ลูกสาวของเจ้าจุดอ่อนที่สุดที่สุดคือใช้เงินเก่ง
อืมใช้เงินเก่งนะ
ใจนักเลง
อืม
ถึงไหนถึงกัน
อืม ถูกไง
แต่ว่าได้ผัวนะได้ผัวคนจ้า
คนจาก
<laughs> คนซื่อสัตย์นะนะ
เออซื่อสัตย์นะ
<laughs> เออ ภาษาภาษา ภาษาเจ้ายา จินดามณีจะบอกว่าคนจ้า
<laughs> รักเขามากนะ
เออคือจุงใจได้อ่ะ
เออ เออ
เออได้เงินมานี่ไม่ให้กูใช้ก็ไม่เป็นไรห้าสิบบาทกูก็เอาละ
อืมอืมอืม
แต่กูต้องให้เมีย
อืม
เออรักมาก
รักมาก
แต่ลูกสาวคงจะเสียอย่างหนึ่งถ้าตัดอย่างนี้ออกไปได้จะดีมากเลยการใช้จ่ายเขาเรียกว่า หรูหราดูเพลง
อืม
เออจะเป็นเช่นนั้น
อืม
ถ้ากูไม่ปากแดงกูไม่ออกจากบ้าน
ไม่เลย
เออกูต้องสวยแก้มนี่ก็แดงอย่างกับพริกเลยนะเออ
เต็ง เก่งหมดสวย <laughs> เขาบอกบาง
แล้ว ตัวไม่ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กเออ
อืมตัวเล็ก
ตัวเล็กเหมือนเหมือนเด็กตลอดนะมองไปยังไงเหมือนไม่แก่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นแหละ ไม่เก่ง
มีอะไรอีกไหม
ก็ได้ทรัพย์ไปอันเพื่อนอันเพื่อนนั้นใจ ใจจริงไหมกับเขา
จริงใจไหม
จริงใจไหม
ก็ก็บอกแล้วว่าเรื่องจริงใจนะคือไปหาเงิน
นะ
เข้าใจไหม
ค่ะเพื่อนนั้นดีไหม
เพื่อนน่ะดี
อืม
ดีแบบในฉบับของเขาแต่พูดว่าจะดีเต็มร้อยไม่
อืม เขาไม่หลอกไหม
ผู้หญิงอย่างลูกเจ้านั่นละคนจะหลอกได้
<laughs> เออนั่นแหละแม่เป็นห่วงเลยนะ <laughs> แม่เป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงมันผู้หญิงอย่างมันไม่มีใครหลอกมันได้หรอก
<laughs> ไปนอก กลัวเพื่อนจะหลอกนั่นแหละ
มันมันไป ร้อยหัวเอ็ดเจ็ดอย่างน้ำแล้ว
จริงนะ
เออ
คุณหมอ
เป็น
แม่เป็นห่วงนะ
กะสาธุแล้วเนาะอืมดีแล้ว
เออ
ไม่ไม่ได้หลอกลวงแต่งานอาจจะไม่ใช่งานที่ชอบแต่เขาจะไปเจอคนดีจะไปเจอเจอบุรุษอีก
อ๋อ อ๋อ บุรุษนั้นดีไหม
ผัวนี่จะตะถ้าเขาไปไม่ได้นะจุดที่เขาไปไม่ได้คือผัวผู้นี้
อืม หัว รักจริงนะ
เขาเขาจะคิดว่าคือยอมทุ่มเท
จงสั่ง
แรงกายแรงใจเพื่อเมียไม่อยากให้เมียไป
อืม อืม
เพราะรู้อยู่แล้วว่า ลูกจะเป็นคนแบบไหนถ้าไปปุ๊บมันก็ต้องมีแหละ
ค่ะ ค่ะอืม
เป็นไปไม่ได้มันอยู่คนเดียวไม่ได้มีลูกเจ้านะ
ค่ะ
เออ อืม อืม มีอะไรอีกไหม
อืม มีนะ อยากลูกลูก
ลูกชาย
ลูกชายเป็นสิ่งเดิม
ลูกชายนี้เขาเรียกว่า บางครั้งก็เหมือน เอ่อ เหมือนคำรามออกมาเหมือนเหมือนจะพูดได้
อ๋อ
เออแต่ไม่พูดได้แค่คำเดียวใช่ไหมแบบอ้ออย่างนี้นะเออได้แค่นั้น
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
ลูกชายเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เกิดจากกรรมเก่า
โอ้
ไม่หาย ถ้าหายพอบอกว่าหาย ถ้าหายพอรักษาให้ แต่อันนี้เป็นกรรมเก่าของเขาเขาจะต้องอยู่แบบนี้
อืม
แต่ก็ดีที่เขาแข็งแรงมาเจ็บไม่ป่วยอะไรก็ดีแล้วลูก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เออ มีแค่นี้
อืมอืม
ถ้าเราไปรักษาหรือจะไปเสียเงินพอไม่ให้เสียเงินเพราะว่ามันรักษาไม่หาย
อืม
มันเป็นโรคของกรรมเก่าในอดีตชาติเขาเขาเคยเชือดคอไก่
อื ม อืม
เชือดเชือดคอไก่
อืม
แล้วทีนี้น่ะชาติปัจจุบันเขาก็เลยหลอดลมตีบอยู่ตรงนี้
อืม
อืมมันก็เลยทำพูดไม่ได้ ได้แต่อ้านั่นๆก็ นั่งอยู่ก็ตกใจนะ
โอ้โหถูกเลยหมอ
ตกใจหมดเลย
ถูก ทายถูก
ทายไม่ถูกแต่แม่นจัง
เออ เออแม่น
แม่นใช่ไหม
จ้า
ทายไม่ถูกแค่แม่นเฉย
อืม
อืม ดีดีคือไปได้กินได้นอนได้ ดูแลตัวเองได้ลูกของเจ้านะ
ค่ะค่ะ
แต่แค่อ้าอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ ร้องเพลงโอ้โอ้
เหมือนบางครั้งเหมือนเจ็บนะ
ดู
แต่ไม่ได้จิก
ค่ะ
แต่ไม่ได้เจ็บโอ๊ย เราเราผู้เป็นแม่เนาะเราก็เหมือนใจจะขาดอย่างนี้นะเออตกใจตกใจด้วยแล้วก็เหมือนโอ้สงสารลูกจังเลย
ค่ะตกใจ ค่ะ ตกใจ อืม ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคุณหมอเอ้ยอัน
อืมอืม
ดูแต่โทรศัพท์นั่นแหละ
เอาจะให้มันทำอะไรก็ดีนะที่มันแบบมันมันสื่อสารอันนี้ได้
อืม แล้วกลางคืนอ่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตีตีหนึ่งตีสองก็ไม่ได้นอน
อืม ยุคนี้มันเป็นมันเป็นมันดีที่เขายังสื่อสารตรงนี้ได้ใช่ไหมถึงเขาพูดไม่ได้พวกเจ้าอยากถามอะไรมันก็อาศัยหูทิพย์นะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ
เขียนถามมันเอา
ไม่ สื่อสารได้
เออ
รู้
เออรู้ใช่ก็เหมือนคนใบ้นั่นแหละ
อืม รู้หมด ค่ะ
ก็ก็คล้ายๆกับคนใบ้แต่ว่ายัง
ค่ะ
ยังดีที่แบบอ้าอย่างนี้ได้อะไรได้ เราก็ยังรู้ว่าสมมติว่ามันจะเป็นอะไรมันก็มันก็คงบอกเรา
ค่ะเลย
จะเป็นแบบนั้น
อืม
หมดแล้วใช่ไหม
ก็อยากพูด
ถามให้หมด
ค่ะ
ได้หวยอัน
ค่ะไหนๆก็ได้มาแล้ว
แม่เนี่ย เจ็บออดแอดมันเป็นยัง
ไอ้เบิดเลขก่อนนะ
อยากได้หวยใช่ไหมเออได้เดี๋ยวเอามา
ค่ะ
อยาก
ลูกยิงเอาไอ้นั่นมาปากกากับไอ้นั่นมาสิ
เป็นหนี้เป็นสินเขานี่
ได้ครับพ่อ
ทำอะไรอัน
เอาฮะ
แม่นี่เป็นฤทธิ์ดวง
เจ้าไล่อยู่
เป็นลิสีดวง
ทำดองค่ะยังได้จังยังหาย
ลิสีดวงนี่ มันพ่นออกมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นนอออกมาแล้วของลูกนะ
ค่ะ
อยากหายไปหาต้นงวงช้างรู้จักต้นงวงช้างไหม
เนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านนี่เดี๋ยวบอก
ค่ะ ค่ะ
ตรงทางตร
ค่ะ
เออ เอาไปต้มกิน
งที่โล่งๆเนี่ย
ค่ะ
พอรู้ยาดีละ กุมารีน้อยไปปูชีวกเมตตา
บอกกุมารีน้อยมา
เมตตาล่าง บอกกุมารีน้อยมา
พ่อจะเอาอะไรคะ
เอาเอาเอาพ่อจะเขียนหวยให้เขา
เขียนหวยโอเค
เออ งวดที่แล้ว เก้าห้าศูนย์พอให้งวดก่อนเลขรถเลขบ้าน
อ๋อ
งวดนี้ก็พอให้เคยพันหนี้เด่น
ลึกๆเออเป็นหนี้เป็นสินได้พ่อเอ้ย
พอเอ้ยเป็นหนี้เป็นสินเฮอวิทย์เป็นหนี้เป็นสินพอได้เป็นกันทุก
เป็นกันทุกคนนะพี่
ค่ะ
คนเนาะ
น้อยมากแล้วแต่
ถ้าคนไม่เป็นหนี้คือคนไม่มีปัญญาลูก
เออ
คิดอย่างนั้นก็พอซะ
ใช่คนเป็นหนี้คือคนมีปัญญายิ่งเป็นเยอะ
เออ
เป็นอะไรจังได้งานถูกใจเนาะลูกสาวเลย
ฮะ
จักน้อยถือผู้ดีก็จักน้อยก็ได้คือกันนั่นแหละ
โอ้ยเจ้าเชื่อเลยลูกสาวของเจ้านะ มันไม่ลำบากหรอกมันไม่หาความลำบากให้ตัวเอง อืมสตรีผู้นี้นะ
สาธุสาธุให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าท้อ
พอได้ดูแลพ่อแม่อยู่เนาะ
เออ
เออพ่อเอ้ย
พอได้เบิ่งพ่อเบิ่ง
ใช่
อืม
แม่
ให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
อ่ะ เอาไปแค่นี้
ให้มีโชคมีลาภนะท้อหลวงพ่อเอ้ย
เอาเอาไปแค่นี้ ให้รวยนะ
ให้โชคจ้า
ค่ะ
อืม
ให้รวยให้รวยให้ถูก ให้ถูกตัวนี้เนาะ วันที่หนึ่งก็เลย ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็เลย
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ที่พ่อให้นี่
ค่ะ
ซื้อหมดนี่เอาเงินไปเลยลอตเตอรี่
ซื้อ ไม่ได้กลับบอกพ่อ
อืมไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไม่ได้กลับบอก ว่า
เอาแค่นั้นแหละ
เออสา
ตัวละห้าบาทก็ได้เยอะแล้วนั่น
ธุ
ค่ะ
สาธุให้ ข้าได้ไอ้ท้อนพ่อเอ้ย
ค่ะ
ไปแบ่งปันใครถามก็ว่าปู่ให้มาตัวนี้
สาธุ ค่ะ
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นก็อนุโมทนาสาธุขอให้พวกลูกสมปรารถนาในสิ่งที่มาทุกประการมั่งมีร่ำรวยถูกหวยกันเมื่อมาที่นี่
ค่ะธุสา ธุสาธุ สา ธุ
ไป
สาธุ
เรียบร้อย
ให้โชคให้ลาภ ให้ปู่ไปเลย
รวดเร็วทันใจไหม
ไปให้ปู่จ้า
เงินทันใจมาก
อืม
รู้จักกับ